สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้สิพามาออกกำลังกายค่ะพี่น้อง จักสิทันฝนบ่ทันฝน ถ้าลุ้นกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฟ้ากะมืดมัวเหลี่ยมกะมีค่ะ มื้อนี้แล้วงานค่ำก็เลยสิมาย่างออกกำลังกายจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำค่ะ นี่จ้ะ ถ้าเว้าไปก็มีเสียงเซา เสียงหอบ เสียงอิหยังก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง ย่างไปนำเว้าไปนำค่ะ บรรยากาศสองข้างทาง นี่ค่ะ ฝนก็ลงเม็ดอะไรค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากออกกำลังกาย อ้วนหลายก็บ่ดีค่ะ นี่ค่ะ ก็มาย่างพอคลายเครียด ยืดเส้นยืดสาย บรรยากาศ คือท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มืดครึ้ม เวลาฝนตกฝนหยังค่ะ ฟ้าเหลี่ยมม่องๆ สิทันบ่น้อค่ะพี่น้อง สิเข้าบ้านทันบ่ เวลาฝนตกฝนหยังก็มาหาไต่กบไต่เขียดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศ ไปค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งสองข้างทางก็สิมืดเนี่ยค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ก็ปลอดภัยค่ะ อยู่มาโดนแล้วก็เลยบ่กลัวค่ะ บ่ย้านว่าสิมีผู้ใดมาเฮ็ดอิหยังค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศสองข้างทาง เดี๋ยวพาย่างไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้เบิ่ง ดีค่ะ บ่ค่อยมีรถมีลา บ่ค่อยมีคน นี่จ้ะ แต่ว่าเมื่อมีเทื่อหนึ่งออกมากลางคืนค่ะพี่น้อง ผีหลอกหนู กะสิว่าเว้าไปกะสิว่าหนูบ้าหนูบอเนาะพี่น้อง ตี 2 ตี 2 กว่าสิว่าออกมาหยังตี 2 ดึกๆ ดื่นๆ นัดผู้บ่าวไว้บ่ กะสิว่าไปอีก บ่แม่นจ้ะ สิไปหาน้องสาว ฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง สิไปบ้านน้องสาว ที่นี่กะบ่มีรถ กะบ่มีหยัง กลางคืน ปั่นจักรยานออกมา พี่น้องเอ้ย คือมีคนเอิ้นใส่ข้างบ้านร้าง ก็สิมีบ้านร้าง ขาไปก็ว่าปั่นอย่างคักละพี่น้อง พอไปฮอดปากซอยน้องบอกว่าบ่ต้องมา เพิ่นว่า บ่ต้องมาดอกเด้อ เพิ่นว่า อยู่ได้อยู่ น้องว่า มันขากลับนี่แต่ละพี่น้องเอ้ย บัดนี้กลับก็กลับทางเก่า สวดมนต์ตั้งแต่ปากซอยจนฮอดบ้านกลับ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อย ฟังเว้าเรื่องผีไปนำ มาย่างออกกำลังกายพอยืดแข้งยืดขา เบิ่งแต่อินเทอร์เน็ต เบิ่งแต่มือถือหลายก็ปวดหลังปวดคอพี่น้อง นี่ค่ะ กลางเว็นแฮ่งสวยงาม เดี๋ยวหนูพาย่างไปเรื่อยๆ เด้อ ให้เบิ่งจุดสวยๆ ฟ้าเหลี่ยมค่ะพี่น้อง เนาะ สิทันบ่ล่ะพี่น้อง แต่เอาร่มมานำอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสองข้างทาง เดี๋ยวหนูพาย่างไปจักคราว เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิพาแวะเบิ่งทะเลสาบพี่น้อง ทะเลสาบจักสิเห็นบ่เห็น นี่ค่ะ เป็นน้ำ เป็นน้ำมืดพุ้นค่ะพี่น้อง ท้องฟ้า ปลาหลายหลายแต่น้ำลึกมืดเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะแนมบ่ค่อยเห็นค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้า พุ้นฟ้าเหลี่ยม ค่ะ คิดฮอดบ้านฮอดซองก็แนมเบิ่งแต่ฟ้าแล้วพี่น้อง แนมไปทางนี้ล่ะ ว่าบ้านเจ้าของอยู่ทางพี้ ภาคอีสาน <laughs> เมื่อใดมาออกกำลังกายก็สิมานั่งอยู่นี่ก่อน นั่งเบิ่งท้องฟ้า เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ นั่งคิดอิหยังไปเงียบๆ คิดว่ามื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวเมนูอิหยังน้อ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องกินนำกัน นั่งคิดนั่งหยังไป นี่ค่ะพี่น้อง เป็นแม่น้ำเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของพุ้นก็เป็นอีกริมคลองค่ะ นี่ค่ะ เป็นสวนหย่อม ฟ้าเหลี่ยม หนูก็ฟ้าว แต่ว่าก็เอาร่มมานำอยู่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ให้เบิ่ง นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง สวนหย่อมกลางเว็นก็สิมานั่งเล่น ถ้ามีเวลาแล้วงานก็สิมานั่งเล่น มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ฟ้าเหลี่ยมมองๆ อยู่ คิดฮอดบ้าน จักหน่อยนี่ฝนตกลงมานี่ค่ะพี่น้อง กบเขียดฮ้องระงำเลย ฮ้องอุดมสมบูรณ์ เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิฟ้าวเข้าเมือเนาะค่ะ เดี๋ยวให้สิถ่ายไปจนฮอดบ้านเลยกะสิ ย้านฝนตกค่ำ ย้านกลับบ่ทัน เอาพอสังเขปเนาะพี่น้อง พาพอย่างให้เบิ่งว่าบรรยากาศ นี่ค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง ก่อนไปกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ กะผิดพลาดประการใดก็คือว่าล่ะค่ะ เป็นช่องน้องใหม่ ก็ยังบ่ทันได้สันทัดในเรื่องการถ่ายคลิปหรือการเว้าการจาอาจสิบ่ม่วนนวลหู ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศริมบัว ไปละจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ เป็นเมนูอาหารเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็สิย่างต่อจนอ้อมหมู่บ้านนี่ละ แล้วก็ค่อยสิได้เข้าเมือค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ